มูลนิธิคุณพุ่มนะครับมอบทุนสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามครับ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มโดยมีนางสุดารัตน์แววบัณฑิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมพิธี
โดยนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นผู้แทนพระองค์ประธานทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบทุนทุนละ ห้าพัน บาทรวมเป็นเงิน หกแสนห้าหมื่น บาทพร้อมอ่านพระดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและตัวแทนผู้รับประทานทุนได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นได้เยี่ยมชมนิทรรศการการแสดงผลงานวิชาการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้ทรงมีพระเมตตาห่วงใยต่อเด็กออทิสติกเด็กพิการที่ยากไร้และเด็กผู้ด้อยโอกาสซึ่งได้ทรงเล็งเห็นความว่ากลุ่มเด็กเหล่านี้นะครับสมควรได้รับโอกาสในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันจึงได้ทรงพระกรุณาประทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์สนับสนุนการศึกษาให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการที่ยากไร้ทุกประเภทโดยได้ทรงตั้งทุนมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ครอบครัวเด็กออทิสติกและเด็กพิการยากไร้ครับ